สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่ยังบ่หลับบ่นอนเด้อค่ะ ในคลิปนี้อ่าไผยังบ่นอนมาเบิ่งแนวทางในคลิปนี้วิดีโอนี้เป็นหมู่ล็อคกิ๊กนะเด้อค่ะ แล้วก็ของป้าสระแก้วเนาะจะมีแนวทางของป้าสระแก้วของล็อคกิ๊กแล้วก็ของอปอยเปตเพิ่นให้มาแล้วเนาะเพิ่นให้มาแล้วก็ต้องจัดลงจัดหนักจัดเต็มเนาะค่ะของอปอยเปตเด่นตัวเดียวกำลังกลับคืนมาค่ะ ให้เด่นตัวเดียวแล้วก็ให้น้อยหางเนาะที่ผ่านมาของเพิ่นเดินดีตลอดค่ะ เพิ่งจะมาหลุดงวดสองงวดเนาะตามต่อค่ะของอปอยเปตแล้วก็ของป้าสระแก้วสำหรับผู้ใดที่ว่าเลขสองตัวมันอาจจะหลายหาง แต่ว่าเลขเด่นคนที่ตามของป้าสระแก้วเนาะค่ะบ่มีพลาดแน่นอน งวดนี้ก็ยังมาอีกมาทั้งเด่นเด่นทั้งสองตัว แล้วก็เลขจับคู่ให้ที่หนึ่งหาตรงๆเนาะอาจจะหลายหางแน่แต่ว่าเพิ่นก็เน้นให้อยู่ค่ะ แต่เน้นผิดหางเนาะแต่ไม่เป็นไรเข้ามาแล้วสามงวดสำหรับตัวเลขแนวทางของป้าสระแก้ว แล้วก็ของแอดเนาะของแอดเข้าที่สามงวดติดฮ้อนๆหนาวๆเป็นฮ้อนๆหนาวๆ <laughs> บูบวาบบูบวาบ <laughs> เลขเข้าดีใจนำ เอฟ ซี เพิ่นก็ดีใจพร้อมเพราะว่าหลุดมาหลายงวดหลายต่อหลายแล้วเนาะคือจังมาดามว่าสามเดือนจังเข้าเทื่อนึงต้องกราบขอบพระคุณคำเว้านี้ของมาดามหลายๆเนาะค่ะที่โปรโมทให้สามเดือนเข้าเทื่อนึงมาแล้วบัดทีนี้ เอฟ ซี อ่ะผู้ใดอยากตามต่อตามติด หรือยังไม่พร้อมคนที่เข้ามาใหม่บ่เป็นหยังเนาะค่ะ แล้วแต่จะพิจารณาเนาะบ่ได้บังคับไผเนาะแต่ว่ากราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เขามาให้กำลังใจและก็ติดตามทางช่องของเรากิ๊กและคนใหม่ที่บอกว่าจะขอติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ อยู่ด้วยกันไปนานๆยาวๆเนาะเพราะว่ามีหลายหลายเซียนที่เข้าไปเน้นๆตรงๆกันหลายเซียนค่ะ มีหลายเซียนที่น่าจับตามองเนาะอย่างเช่นเนาะในคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางของทั้งสามแนวทางนี้ขออนุญาต ขออนุญาตเล่าเรียงเหตุการณ์สำหรับแนวทางสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าให้เครดิตเพิ่นแน่เนาะเข้ามาหลายงวด แล้วก็ผู้ใดที่ได้ผู้ใดที่มาที่เฮงกับเส้นใดคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและก็ก็เป็นกำลังแรงใจให้กับเซียนๆสำหรับแนวทางเนาะอ่ะก็จะมีเนาะใครที่ติดตามสายเด่นลาวพัฒนาเด่นเดินดีเริ่มเซียนมาค่ะ มายกชุดมายกช่องกันเลยสำหรับแนวทางเด่นเริ่มเซียน ปังสุดๆอ่ะ เด่นนี่มาสิบเอ็ดงวดติดแล้วนะคะเลขเด่นเด่นมาสิบเอ็ดงวดติด แล้วก็อาจจะ สลับ มาบนมาล่างกันบ้างเนาะแต่ว่ายังเดินดีถือถือว่ายังมานะคะยังถือว่าเข้าแล้วก็จับคู่ชนกันเข้ามาสองงวดติดแล้วค่ะสำหรับเด่นเดินดีรวมเซียนทุกสำนักเนาะแล้วก็ของเด่นเก้าเซียน รวมเด่นของเก้าเซียนเนาะเข้าเด่นที่หนึ่งแล้วก็จับคู่ชนให้ที่หนึ่งหาตรงๆค่ะ เด่นเจ็ดเซียนเด่นเจ็ดเซียนเขาที่จะตัวเด่นอ่าตัวรองนะคะรองที่หนึ่ง สำหรับคลิปนี้อาจจะยาวแน่อยากโปรโมทในเพื่อนแน่เนาะ และที่สำคัญนะคะนับเงินของคุณนับเงินลาวพัฒนาปังสุดๆสุดยอดมากค่ะห้างวดติดๆกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางดีๆแนวทางดีๆ เดินดีตลอด แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้เนาะดีใจนำค่ะสำหรับใครที่ได้ผู้ใดที่เฮงผู้ใดที่ตามของนับเงินเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องหมานเฮงไปนำกันเนาะดีใจนำเด้อค่ะดีใจแทนนับเงินอ่าของคุณนับเงินแล้วก็ กับขอบคุณขอบคุณนับเงินอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาเนาะอ่ารอคอยของเพิ่นเนาะเดินดีไม่มีแผ่วเนาะ หางวดติดแล้วค่ะเจ้าแม่เนาะค่ะเจ้าแม่นางเอกของช่องของเรากี่คือกันตามต่อเนาะรอค่ะรอตัวเลขแนวทางเพิ่นยังมันให้มา งวดที่หกเนาะ หกงวดติดไปเลย แล้วก็ของบ่าวไทบ้านค่ะสองงวดติด สองงวดติดแล้วงวดที่แล้วก็เข้า ตรงๆเน้นๆห้าสองเน้นๆงวดนี้ออกเป็นตัวกลับเนาะ อาจจะจับคู่ให้ให้ผิดหางแต่ว่าเลขเด่นเพิ่นมาทั้งสองตัวค่ะมาทั้งสองตัวนี่ก็เรื่องลือทางเลขเด่นเนาะของบ่าวไทบ้าน สองงวดติดอสุพรรณอสุพรรณกับสองงวดติดแล้วค่ะงวดที่แล้วก็เข้า งวดนี้ก็เข้าที่ห้าหนึ่งเนาะค่ะจับคู่ให้ที่ห้าหนึ่ง ออกหนึ่งห้าเนาะเด่นหางเดียวเด่นตัวเดียวเด่นที่หนึ่งสุดยอดมากค่ะของอสุพรรณแล้วก็ของเซียนหนุ่มค่ะ ของคุณเซียนหนุ่มมาแตกสามตัวค่ะอาจจะบ่แม่นตัวนี้เนาะแต่ว่าแตกสามตัวโต๊ด สองตัว จับคู่ให้ที่หนึ่งห้าตรงๆเนาะมาที่เด่น รอแนวทางของซองสุวรรณดีใจนำค่ะไผที่ได้ผู้ใดที่มาที่เฮงไปกับซองสุวรรณ ของซองสุวรรณ จับคู่ที่หนึ่งหาเนาะอ่ะรอตัวเลขแนวทางคือกัน สอเชษชัยมาเบิ้ลค่ะ เขาที่เลขเบิ้ลเนาะแอดว่าอยู่ว่างวดนี้เบิ้ลน่าจะมาแต่ว่า บ่มาหนึ่งซ้ำเนาะแอดมั่นใจมีความรู้สึกว่าหนึ่งจะมาแต่ว่ามาแต่เลขเด่นเนาะ เลขเบิ้ลมาสี่สี่ของเจตา เจตาพารวยก็เข้าที่ตัวเบิ้ลค่ะ เข้าเบิ้ลแล้วก็สายเด่นมาทั้งสองตัวค่ะหนึ่งกับสี่เนาะอสุพานเอ่ออเพชรอเพชรอเพชรเข้าที่ห้าหนึ่งเนาะค่ะ เข้าที่หาหนึ่งจับคู่ที่หาหนึ่งออกหนึ่งหาเนาะออกตัวกลับของอเพชร อ่ะ ผู้ใดที่รอคอยตัวเลขแนวทางของเซียนใด คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะค่ะได้กับเซียนใดก็ดีใจนำได้น้อยได้หลายบ่ว่ากันเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆเซียนที่ ให้แนวทางมา ติดตามทางช่องของเรากิกอ่ะเว้าเกินเว้าโดนแล้วอ่ะงวดนี้ขอฝากแนวทาง ขอฝากแนวทางของล็อกกิ๊กของป้าสาแก้วแล้วก็ของอปอยเปตนะคะในคลิปนี้มักเซียนใดลองพิจารณาเบิงว่าชอบไปนำกันบ่สำหรับ คืนนี้ยาวๆคือกันเนาะไผยังบ่หลับบ่นอนมาเบิงตัวเลขแนวทางสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมาของล็อกกิ๊กกับเข้าตัวเน้นค่ะเข้าตัวเน้นที่ห้าหนึ่งเนาะแต่ว่าออกตัวกลับสำหรับผู้ใดที่บ่กลับก็ตับแตกเนาะสามงวดติดละ เอิ้นเอาขวัญ เอิ้นเอาขวัญ ของล็อกกิ๊กนั่นเด้อ มาแล้วสามงวดติด ร้อนร้อนหนาวหนาวอ่ะงวดที่สองอาจจะบ่แม่นตัวเน้นเนาะแต่เข้าที่สองห้าออกห้าสองนะคะ งวดที่ผ่านมาคือกัน ให้ที่แปดศูนย์ออกศูนย์แปดเนาะออกเป็นตัวกลับงวดนี้ก็ออกตัวกลับ แต่ว่าเข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะสามงวดติด ดีใจนำค่ะสำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามแล้วบอกว่าได้เนาะใครว่าเฮงเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆที่เปิดใจรับชมแล้วก็รับฟังตัวเลขแนวทางหลายๆเซียน ฝากไว้พิจารณาพร้อมเนาะเพราะว่าก็ถือว่าเดินดีเกือบทุกเซียนเนาะค่ะ มาตามต่อค่ะงวดนี้ งวดนี้ของแอด งวดนี้ของแอด ของแอดมาเก้าเด่น เด่นวิ่งรูด วิ่งรูดเด่นบนล่างเก้าค่ะเก้าตัวเดียวเนาะ มักบอชอบบอค่ะงวดนี้เอาไว้พิจารณาฝากไว้อีกกับหนึ่งแนวทางกับเลขเด่นเด่นที่เก้านะคะ สองตัวให้ที่เก้าแปดเก้าสอง เก้าห้าเก้าสาม เน้นที่เก้าแปดเก้าห้าค่ะ สามตัวให้ที่ศูนย์แปดเก้าศูนย์เก้าห้าเน้นทั้งสองหางเนาะค่ะเน้นที่ศูนย์เก้าแปดกับศูนย์เก้าห้า ฝากไว้พิจารณากันอีกจักคลิปหนึ่งแล้วก็อีกจักงวดหนึ่งสำหรับงวดนี้งวดที่สี่ขอให้ติดติด ไปเลยเนาะค่ะขอให้ เอฟ ซี ของเรากิ๊กทุกๆท่านที่ติดตามให้โชคได้ลาภไปนำกัน อยากให้ทุกคนได้เนาะดีใจค่ะดีใจดีใจที่เลขเข้า แล้วก็ เอฟ ซี ก็ได้นำนะจ๊ะไม่มีอะไรนอกเหนือจากคำว่าขอบคุณที่เปิดใจแล้วก็รับชมรับฟังเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อ มาตามต่อของป้าสาแก้ว ของป้าสาแก้วนี่ก็บ่มีแผ่วค่ะ สามงวดติดเหมือนกันมาแล้วสามงวดติดเลขเด่นเพิ่นก็เดินดีค่ะตั้งแต่มาวางทางช่องของล็อคกิ๊กเนาะ กราบขอบพระคุณป้าสาแก้วหลายๆค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต่องวดเนาะเลขออกปุ๊บก็ให้มาปั๊บเลยกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ คืนนี้ก็เลยมีหมู่ลงเนาะคันสิลงแต่ของเจ้าของก็เป็นจั่งใดบุ เป็นเงียบๆเหงาๆผู้เดียว กราบขอบพระคุณป้าสาแก้วหลายๆกับตัวเลขแนวทางดีๆสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมาก็เฮงค่ะเข้าตรงๆค่ะหนึ่งห้าของป้าสาแก้ว ให้หนึ่งห้า ตรงๆค่ะ สายเด่นสายวิ่งสายรูดมาทั้งสองตัวเนาะ เอาว่า เอฟ ซี คนที่ติดตามเพิ่นอยู่คง คงรู้กันรู้ใจรู้อันนี้กันเลยเนาะเพราะว่าเลขเด่นเพิ่นเดินดีอ่ะงวดนี้ของป้าสาแก้วค่ะตามต่อสายวิ่งรูดเด่นบนล่างให้เด่นหกกับเก้าค่ะ งวดนี้เด่นหกกับเก้า สองตัวให้ที่เก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหก แปดหก หนึ่งหก หกเจ็ด หก ห้าแล้วก็หกสองค่ะ ให้เน้นที่หนึ่งหก หนึ่งหกหกเจ็ด หกเก้าแล้วก็แปดหกเนาะค่ะ งวดนี้อาจจะเน้นหลายหางอยู่ ของป้าสาแก้วเนาะ เลขสามตัวให้ที่แปดหกหนึ่ง เก้าหกเจ็ดค่ะ สำหรับตัวเน้นเลขสามตัวเนาะ ให้มาเน้นที่ แปดหกหนึ่ง แปดหกหนึ่ง เก้าหกเจ็ดเนาะเก้าหกเจ็ดเพิ่นให้เลขสามตัวมาแบบนี้อ่ะ แอดเลยเน้นให้ตัวนี้เลยเนาะค่ะเน้นไปเลยเพราะว่าเพิ่นบ่ที่จริงเพิ่นบ่ได้เน้นให้มาเนาะงวดนี้น่ะเพิ่นบ่ได้เน้นให้ แอดก็เลยเน้นเอาเลขสามตัวมาวินให้เนาะค่ะอ่ะผู้ใดชอบผู้ใดมักผู้ใดมัน อ่ะอยากได้โชคได้ลาภได้มานไปนำกันก็ลองดูลองพิจารณาเบิ่งก็ได้ค่ะว่าชอบวินตัวไหน เอาแอดเอามาวินให้เนาะเพื่อจะได้ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งง่ายๆ ตามต่อค่ะ ของอปอยเปต ของอปอยเปตกลับมาแล้วเจ้าพ่อสายเด่นเนาะ งวดนี้ สองทุ่มครึ่งที่ผ่านมา เข้าตัวเด่นที่ห้าเนาะเด่นหางเดียวเด่นตัวเดียวแต่ว่าจับคู่ไปบ่ถึงเนาะค่ะไปไม่ ไปบ่ฮอด ให้ห้าห้าออกสี่สี่เลขอ่าเลขเบิ้ลเพราะว่าเด่นห้าเนาะ กำลังมาค่ะกำลังเดินดีกราบขอบคุณขอบคุณอปอยเปตหลายๆเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ เป็นอีกหนึ่ง เซียนอีกหนึ่งแนวทางที่เลขออกปุ๊บให้ปั๊บกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ให้ตัวเลขมา ของอปอยเปตเด่นเดินดีอ่างวดนี้มาเด่นสองตัวเนาะมาเด่นเด่นที่ศูนย์รองที่เก้าค่ะสำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างเด่นศูนย์ค่ะเด่นที่ศูนย์รองที่เก้า สองตัวให้ที่เก้าสอง เก้าแปด ศูนย์สองศูนย์แปด เน้นที่ศูนย์สองกับศูนย์แปดค่ะ สามตัวให้ที่แปดเก้าสอง หกเก้าแปด เน้นทั้งสองหางเนาะค่ะสำหรับ เลขสามตัวให้แปดเก้าสองกับ หกเก้าแปด สำหรับตัวเน้นตัวจอเนาะแล้วก็เลขสองตัวเน้นที่ศูนย์สองกับศูนย์แปดค่ะ เด่นที่ศูนย์แคปหน้าจอเนาะไปตามต่อของอปอยเปตกับลาวพัฒนาต่องวดของวันศุกร์สุดสัปดาห์นี้เนาะ ตามต่อค่ะ ใครที่รอคอยของอปอยเปตอยู่ แคปหน้าจอจ้า อันนี้ของป้าสระแก้วนะคะ ของป้าสระแก้วดินหกแล้วก็เก้า มาชนกันค่ะเก้างวดนี้เก้าจะมาไหมของแอดกับเก้าคือกันของป้าสระแก้วก็มีเก้าของอปอยเปตก็มีเก้ามาลุ้นกันเนาะค่ะว่าเก้าเราจะเดินดีกันไหมในงวดนี้ ขอให้มาเนาะ ขอให้มายกช่องขอให้ เอฟ ซี ได้มันมาเฮงๆยกช่อง ให้ เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาแล้วให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำอ่ะสำหรับคลิปนี้ล็อคกิ๊กก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากอปอยเปตแล้วก็ของป้าสระแก้วแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านที่ยังไม่หลับไม่นอนเนาะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาติดตามให้กำลังแรงใจ เลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังล็อคกิ๊กก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ